ครับ สวัสดีนะครับ อยู่กับเรานะครับ ช่องแม่กำไร Family นะครับ อันนี้เราจะพา อันนี้เราจะพาคุณแม่กำไรมา มานวดซะครับ พาคุณแม่กำไรมา นวดสปานะครับโอ้โหที่ต้นไม้นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับ มาเร็วมามามา มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็ว มา คุณแม่กำไรก็เดินตามมาแล้วนะครับ เราจะพาคุณแม่กำไรเข้ามานวดนะครับนี่ในต้นไม้นะครับ มาเร็ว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 ใครจะไม่อยากมาหรือเปล่าเนาะนี่ ใครจะไม่อยากมาแล้วนี่ นี่นี่นะครับ คุณแม่กำไรสายธรรมชาตินะครับนี่นะครับเราจะให้คุณแม่กำไรมานวดต้นนี้นะครับนี่ เพื่อเป็นการผ่อนคลายนะครับ ดูนะครับอ่า มาถึงก็เดินใส่เลยนะครับ อ้าว คุณแม่กำไรเริ่มนวดหลังแล้วนะครับนั่น อ่ามายืดเส้นยืดสายแล้วนะครับ ก็พาคุณแม่กำไรมาเดิน ตามธรรมชาตินะครับ วันนี้ครับก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ พามาเดินตามธรรมชาตินะครับ พามานวดเนื้อนวดตัวนะครับนี่ สงสัยจะสบายเลยนะครับ เพราะว่า อยู่ที่บ้านเราไม่มีที่นวดนะครับ ต้องพามาเดินที่ป่านะครับ ถึงจะมีที่นวดนะครับ ดูนะครับ นวดหลังแล้วนะครับนั่น โอ้ยสงสัยน่าจะมีความสุขเลยนะครับนี่ได้ออกมา ผ่อนคลายได้มาออกกำลังกายนะครับ ในตอนเช้าๆนะครับนี่ เพื่อรับแสงแดดอ่อนๆนะครับ นวดเสร็จแล้วก็จะพาคุณแม่กำไร เดินเที่ยวป่านะครับ เดินหากินในป่าก่อนนะครับ อ๋อนวด นวดนวดก้นแล้วนะครับนั่นนวดตูด นี่ต่อไปก็เป็นช่วงล่างนะครับ นวดนวดนวดนะครับ สงสัยจะอยากมีความสุขเลยนะครับ นี่ได้มานวดต้นไม้นะครับ เราต้องให้เขานวดเขาเองนะครับ เพราะว่าเราไม่มีกำลังที่จะนวดให้เขาหรอกครับ ปล่อยให้เขานวดเขาเองนะครับนี่ ทั้งนวดไปด้วยทั้งขัดขี้ไคลไปด้วยนะครับ สงสัยน่าจะมีความสุขใหญ่เลยนะครับนี่ ดูดูดูทั้งนวดนะ ไปแล้วขี้เกียจนวดแล้ว ปล่อยไปนะครับปล่อยให้เขาเดินหากินตามธรรมชาติเลยนะครับนี่เพราะว่าคุณแม่กำไรสายธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ ปล่อยให้เขาเดินกินตามธรรมชาติไปเลยนะครับ สงสัยสงสัยจะไปขโมยกินต้นไผ่เขาแล้วบ้านั่น ชอบไปขโมยกินต้นไผ่เขานะครับ เดินมาดูกันนะครับ โอ้กินต้นอะไรเนาะคุณแม่กำไรเนาะโอ้กินต้นคอย นึกว่าจะไปขโมยกิน ต้นไผ่เขานะครับ ไม่ได้ไปขโมยกินนะครับ นี่นะครับ ธรรมชาติบ้านเรานะครับนะครับ ที่ป่าดงเสทอนะครับ ป่านี้ก็ป่านี้ก็ใหญ่พอเอาการนะครับ ประมาณ พันสองพันไร่ได้นะครับ นี่ใหญ่พอเอาการนะครับ ป่าดง เสทอนะครับ ดูนะครับคุณแม่กำไรเราก็เลือกกิน ต้นไม้ที่เขากินได้นะครับ เป็นสมุนไพรกับตัวเขาเองนะครับ ก็ปล่อยให้เขาเดินกินไปนะครับ เพราะว่าวันนี้กับแม่คอนก็ไม่ได้มานะครับ แม่คอนกับน้องสตางค์ก็ไม่ได้มามาแต่พ่อคอนคนเดียวนะครับนี่ ก็เลยได้มาปล่อยเดินหากินนะครับ เดินแบบตามธรรมชาติแบบชิวๆเลยนะครับ เราไม่ต้องไปบังคับเขามากมายนะครับ ปล่อยให้เขาเดินไปเลยครับ ไปแล้ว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 จะไปหากินต้นไผ่เขาแล้ว <laughs> เดินตามไปตามนะครับ ไปไหนนั่น ถอยมาเร็ว ต้องเรียกไว้ก่อนนะครับ ถอยมา นั่นนั่นนั่น ไปขโมยกินต้นไผ่เขาแล้ว ถอยอุ้ยตีซะเนาะถอยมา ถอยมา โอ้โมโหแล้วโมโหแล้วไม่ให้กินแล้วครับมาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว โอ้โมโหแล้วนะครับไม่ให้กินต้นไผ่เขานะครับเพราะว่าคุณตาเอามาปลูกไว้นะครับบางทีคุณตาก็แอบมีบ่นบ้างนะครับมา <laughs> คุณแม่กำไรไม่พอใจนะครับนั่น ไม่ให้กินนะครับมาเร็ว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  มาเร็วมาเร็ว <laughs> คุณแม่กำไรไม่พอใจนะครับโกรธใหญ่เลยนะครับนะ เพราะว่าพ่อคอนไม่ให้กินต้นไผ่นะครับ มา เย้ยังจะมีสงสัยอยู่นะครับนั่นยังมีลังเลนะโอ้มีโกรธอีกแล้วครับนั่น พูดไม่ได้เลยนะครับ นี่ พูดแล้วก็โกรธให้เรานะครับคุณแม่กำไรเนี่ยเป็น เป็นคุณแม่ที่เป็นคุณแม่ที่ขี้อ้อนนะครับโมโหง่ายนะครับนั่น เดินไปหากินอีกแล้วต้นไผ่เขาอีกแล้วนั่น มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มา ต้นเล็กก็จะไปกินนะครับนั่น มาเร็วมาเร็ว เดี๋ยวเราต้องเรียกออกมาออกมาก่อนนะครับมา เพราะว่าไปกินต้นไผ่คุณตานะครับกำลังเพิ่งปลูกมันได้ใหม่นะครับเดี๋ยวมันจะมาบ่นเอาให้นะครับ ครับ <laughs> คุณแม่กำไรสายธรรมชาตินะครับ อ้าว อาจจะมีสันเล็กน้อยนะครับต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับนี่อ่ะกลับมาที่เดิมอีกแล้ว มาก็มานวดอีกแล้วครับ มานวดอีกแล้วครับนี่นวดนวดอีกแล้วครับ สงสัยจะมีความสุขมากเลยครับได้กลับมานวดนะครับนี่ คุณแม่กำไร นวดสปานะครับ นวดเสร็จแล้วก็ไปกิน ทั้งนวดทั้งขัดขี้ไคลไปด้วยกันเลยนะครับนั่น ห่วยเห็ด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  อ่ะเราก็ได้มาเจอเห็ดหนึ่งดอกนะครับนี่โอ้เห็ด นี่นะครับ เราได้มาเจอเห็ดหนึ่งดอกนะครับสงสัยจะเกิดเยอะอยู่หรือเปล่านี่ นะครับ ไปไปเราพาออกเดินออกไปก่อนได้ก่อนเลยครับ เดี๋ยวเราจะเดินออกไปก่อนนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวคุณแม่จะกินต้นไผ่คนตายนะครับเดี๋ยวคนตายจะบ่นให้นะครับ ไปกันเลยนะครับนี่ อ่าออกมาแล้ว มาเร็วมาเร็วมา มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็วแกขโมยกินต้นไผ่คนตายแล้วนะครับ <laughs> สงสัยจะไม่อยากมาแล้วนะครับนี่ สงสัยจะไม่อยากมาแล้วนะครับมาเร็ว มา แต่มีเครื่องๆบ้างนะครับนี่เออเรียกออกมาจะมีเครื่องๆบ้างนะครับ คุณแม่กำไรสายป่าสายธรรมชาตินะครับ กินได้ตลอดกาลนะครับนี่ เพราะว่าของกินเยอะแยะมากเลยนะครับของกิน คุณแม่กำไรเขาก็จะยุเขาเขาก็จะรู้นะครับว่าต้นไหนกินได้กินไม่ได้นะครับเขาก็จะสัมผัส ด้วยการดมนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับในช่องแม่กำไร Family ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ